เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความพร้อมของทีมเราก่อนเกมการแข่งขันเจอกับทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เมื่ออาการบาดเจ็บยังคงเป็นปัญหาที่ทีมของเราต้องจับตาอยู่อย่างใกล้ชิด เพราะมันน่าจะเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญมากที่สุดแล้วที่จะส่งผลกระทบต่อเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทีมเรา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ได้ยืนยันออกมาแล้วว่ามันมีนักเตะ2คนที่ใกล้จะกลับมาคืนสนามให้กับทีมของเราได้ในอนาคตอันไกลแล้ว นั่นก็คือในรายของทางดิเอโกโชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสและทางเฟเดริโกเคียซาปีกทีมชาติอิตาลีนั่นเอง หลังจากพวกเขาทั้งคู่ต่างก็กลับมาลงฝึกซ้อมที่สนามซ้อม แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ของสโมสรได้เรียบร้อยแล้ว แม้ว่าจะยังไม่สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้ แต่ทั้งสองคนก็ได้ลงซ้อมร่วมกันแยกจากเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆก่อนเกมวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ในรายของโชต้าโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปตั้งแต่เกมที่เราคว้าชัยชนะเหนือทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีมาได้ และเขาก็กำลังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการการฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาเพื่อเรียกความฟิตให้เต็มที่อีกครั้ง ส่วนในรายของทางเคียซ่านั้นอาจจะเป็นเคสที่มีความแตกต่างไปเล็กน้อย เมื่อเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บปริศนาที่ทำให้เขาต้องเข้าเข้าออกออกการฝึกซ้อม และยังไม่สามารถที่จะกลับมาลงเล่นให้กับทีมของเราได้อย่างเต็มที่ นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตและทีมงานของเขาจึงพยายามที่จะมีความรัดกุมมากที่สุดในการเรียกความฟิตให้กับทางเคียซ่าเพื่อหวังว่าเขาจะสามารถสลัดอาการบาดเจ็บหายเป็นปลิดทิ้งและกลับมาสู่ทีมของเราได้แบบจริงๆจังๆเสียทีหลังจากในตอนนี้เพิ่งจะได้ลงสนามในสีเสื้อของลิเวอร์พูลรวมไปเพียงแค่3นัดเท่านั้นรวม78นาทีซึ่งในงานแถลงข่าวของทางสล็อตที่จะจัดขึ้นในคืนวันศุกร์นี้ก่อนเกมเจอกับทางฟูแล่มเราก็จะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเขาทั้งสองคนว่าจะพร้อมกลับมาคืนสนามได้เมื่อใดและอย่างไรกันแน่ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งข่าวดีอย่างยิ่งยวดสำหรับทีมของเราด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางคอสตาสซิมิคาร์แบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวหายหน้าไปจากอาการบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมซึ่งทำให้เขาพลาดการลงสนามช่วยทีมของเราเมื่อเดือนก่อน ก่อนหน้านี้มันก็มีการเปิดเผยภาพออกมาที่ทำให้เห็นว่าตัวของทางซิมิคาร์นั้นมีการต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงและรวมไปถึงการใส่รองเท้าบูทเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของเขาด้วยซึ่งแน่นอนว่าภาพแบบนั้นถือไม่เป็นสัญญาณที่ดีใดๆสำหรับทีมของเราเลย แต่ล่าสุดระหว่างการฝึกซ้อมของทีมเมื่อวานนี้มันก็มีข่าวดีอย่างยิ่งเมื่อตัวของทางซิมิคาร์เองสามารถจะกลับมาลงฝึกซ้อมกับลูกฟุตบอลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็หมายความว่าเขาจะเรียกความฟิตกลับมาเต็มที่ได้ในอนาคตอันใกล้ ในการแข่งขันฤดูกาลนี้เขาเองก็ได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมของเรารวมไปแล้วทั้งสิ้น 11 นัดและกำลังแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของเราที่ฟอร์มการเล่นตกลงไปอย่างน่าใจหายนับตั้งแต่ที่ทางอาร์เนอร์สล็อตเข้ามาคุมทัพในซีซั่นนี้ แต่หลังจากที่ทางซิมิคัสมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปดังกล่าวข้างต้นมันก็ทำให้ทางโรเบอร์สันสามารถกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรได้ในช่วงที่เขายังไม่กลับมาและแน่นอนว่าหากทางซิมิคัสสามารถจะฟิตเต็มที่กลับมาพร้อมลงสนามได้อีกครั้งมันก็จะทำให้ทางสล็อตมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถที่จะหมุนเวียนนักเตะได้ในช่วงโปรแกรมการแข่งขันสุดชุกในช่วงเทศกาลคริสต์มาสต่อเนื่องถึงช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายดังกล่าวข้างต้นนั้นสุดท้ายแล้วจะเป็นใครที่สามารถคว้าชัยชนะได้ระหว่างนักเตะทั้งสองคนดังกล่าวข้างต้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูควันหลงจากชัยชนะเหนือทางกีโรนาในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อหลายคนมีการมองว่าสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถจะคว้าชัยชนะในเกมนัดดังกล่าวมาได้ก็เพราะทีมของเรามีความสดจากการที่โปรแกรมการแข่งขันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วถูกเลื่อนออกไปจากการที่มันมีพายุเข้าถล่มเกาะอังกฤษทำให้ผู้เล่นของเรามีความสดมากกว่าพอสมควรและสามารถที่จะจัดทัพชุดใหญ่ในการบุกไปเยือนที่ประเทศสเปนดังกล่าวข้างต้นได้ แม้กระนั้นล่าสุดตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปากหลังกัปตันทีมของเรากลับไม่เห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าวข้างต้นและเขาก็ยืนยันออกมาชัดเจนเลยว่าหากเลือกได้ทีมก็ต้องการจะลงเล่นกับทางเอเวอร์ตันตามโปรแกรมกำหนดการเดิมมากกว่า เราไม่ได้มองว่าการถูกเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันออกไปเป็นของขวัญสำหรับเราหรืออะไรแบบนั้นเลยนะฟานไดค์กล่าว สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการลงเล่นในเกมนั้นเราต้องการลงเล่นอยู่เสมอและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถคว้าผลการแข่งขันที่ดีได้ แต่โชคร้ายที่เกมนั้นมันไม่สามารถที่จะลงสนามกันได้และมันก็ถือเป็นการตัดสินใจที่มีความสมเหตุสมผลเมื่อมองในเชิงของความปลอดภัยทั้งจากตัวของนักเตะและบรรดาแฟนบอลทั้งหลายอีกด้วย แน่นอนว่าท้ายที่สุดโปรแกรมการแข่งขันนัดดังกล่าวก็จะต้องถูกกลับนำมาลงเล่นกันอีกครั้งและเราก็มีความพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขา ผมมีโอกาสได้ดูเกมการเล่นระหว่างทางเชลซีกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะ และผมก็มีค่ำคืนที่สวยงามมากร่วมกับครอบครัวของผมในเกมนั้น ดังนั้นผมสามารถบอกได้เลยว่าเชลซีไม่ใช่ทีมม้านอกสายตาหรอกนะ เห็นได้ชัดเลยว่าจากทีมที่พวกเขามีและนักเตะของพวกเขา นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่จะก้าวขึ้นมาลุ้นความสำเร็จได้ พวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งเฉพาะผู้เล่นตัวจริงนะ แต่มันยังหมายรวมถึงนักเตะตัวสำรองที่จะก้าวขึ้นมาจากม้านั่งสำรองอีกด้วย บางคนอาจจะบอกว่าพวกเขายังขาดในเรื่องของประสบการณ์ ซึ่งก็คงเป็นความจริง แต่พวกเขาเป็นทีมที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และนักเตะของพวกเขาก็ทำให้มันเป็นเรื่องยากที่ทีมใดจะรับมือกับพวกเขา แล้วผมก็คิดว่าผลงานของพวกเขาในช่วงเวลานี้เองก็แสดงออกให้เห็นถึงเรื่องนั้นอยู่แล้วนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูโปรแกรมการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลของเราจะได้กลับไปลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ในการต้อนรับการมาเยือนจากทีมดังจากกรุงลอนดอน หลังจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายที่ทีมของเราลงสนามก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วในการเสมอกับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาที่สนามเซนต์เจมส์พาร์ค3-3 เพราะในสุดสัปดาห์ก่อนเกมกับทางเอเวอร์ตันถูกเลื่อนออกไป อย่างไรก็ตามการต้องมาเผชิญหน้ากับทางฟูลแลมในเกมนี้ก็ถือว่ามันไม่ใช่งานที่ง่ายสำหรับทีมของเราเลย เมื่อทางทีมเยือนเองก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมในช่วงหลัง หลังจากพวกเขาประสบความพ่ายแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกตลอด 7 เกมหลังสุด จนทำให้พวกเขาไต่อันดับขึ้นมาอยู่ในท็อป 10 ได้สำเร็จ แม้ว่าทีมลิเวอร์พูลของเราเองก็กำลังอยู่ในช่วงบินสูงอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อเราได้ลงสนามในเกมเหย้าของทีมเรา หลังสามารถคว้าชัยชนะมาได้ถึง 12 จาก 13 เกมหลัง และเป็นการเก็บคลีนชีทได้ถึง 8 นัดในจำนวนดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดทางออปต้าที่มีการเก็บสถิติด้านฟุตบอลอย่างละเอียดละออ ก็ได้ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของพวกเขาคำนวณโอกาสที่ทีมของเราจะคว้าชัยชนะในเกมการแข่งขันนัดนี้ ซึ่งพบว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าชัยได้สูงถึง 68.6% ขณะเดียวกันทางฟูลแลมมีโอกาสจะบุกมาคว้าชัยชนะที่นี่ได้เพียงแค่ 13.8% เท่านั้น ส่วนโอกาสที่เกมนี้จะลงเอยด้วยผลเสมอกันไปนั้นอยู่ที่ 17.6% นอกจากนี้อีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจก็คือทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นสามารถที่จะยิงประตูได้อย่างน้อย 2 ลูกหรือมากกว่าตลอดช่วง 7 เกมหลังสุดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกของทีมเรา ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลตลอดช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมาอีกด้วย อีกหนึ่งปัจจัยที่จะส่งผลกระทบต่อการแข่งขันในเกมนี้ก็คืออาการบาดเจ็บและการติดโทษแบนของผู้เล่นคนสำคัญ หลังจากทั้งสองทีมมีนักเตะที่จะไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้รวมกันทั้งสิ้นมากถึง 11 คนด้วยกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับทางเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กันบ้าง หลังจากที่เราได้รับทราบกันอยู่แล้วว่าการแข่งขันนัดดังกล่าวต้องถูกเลื่อนออกไปเนื่องด้วยเหตุผลในด้านความปลอดภัยหลังจากมีพายุเข้าถล่มเกาะอังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดลี่มิลเลอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุออกมาว่าในตอนนี้มันได้มีหมายกำหนดการใหม่ออกมาแล้วถึงวันที่ทั้งสองทีมจะต้องลงฟาดแข่งกัน เมื่อทางลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมการแข่งขันค่อนข้างที่จะอัดแน่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราสามารถจะคว้าชัยชนะเหนือทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันได้ในการแข่งขันคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายในสัปดาห์หน้าอีกมันก็จะทำให้มีโปรแกรมการแข่งขันใหม่ต้องงอกขึ้นมาเพิ่มเติม นั่นหมายความว่าในเดือนธันวาคมและรวมไปถึงในช่วงเดือนมกราคมโปรแกรมของทีมเราค่อนข้างจะแน่นเอียดจนไม่สามารถที่จะแทรกโปรแกรมการแข่งขันใหม่เพิ่มเติมเข้าไปได้อีก นั่นจึงทำให้หมายกำหนดการใหม่ระหว่างเกมกับทีมของเราที่จะเจอกับเอเวอร์ตันดังกล่าวข้างต้นนั้นถูกกำหนดเอาไว้ในเบื้องต้นเป็นวันที่ 11 กุมภาพันธ์ในปี 2025 หรืออีก 2 เดือนนับจากนี้ไปกันเลยทีเดียว เรื่องดังกล่าวยังจำเป็นจะต้องส่งให้ทางยูฟ่ามีการอนุมัติลงมาด้วยเพราะโปรแกรมการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองก็มีโอกาสที่จะมาชนกับการแข่งขันในนัดดังกล่าวข้างต้นได้ ทั้งนี้นี่จะถือเป็นโปรแกรมการแข่งขันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะมันจะเป็นดาร์บี้แมตช์ครั้งสุดท้ายที่ทางเอเวอร์ตันจะลงสนามที่กูดิสันพาร์คหลังจากพวกเขากำลังมีแผนการจะย้ายไปที่สนามใหม่นั่นเอง ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูประเด็นนี้กันบ้างดีกว่า เมื่อทางลิเวอร์พูลของเราทำผลงานฮอตฮิตติดลมบนไม่เลิกเสียทีหลังจากล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางกิโลนาในประเทศสเปนมาได้1-0 จากประตูโทนในลูกจุดโทษของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์คนดีคนเดิมของเรา นั่นทำให้ทีมของเราเก็บไป 18 คะแนนเต็มจากการลงเล่น 6 นัดดังกล่าวข้างต้นและมันก็ทำให้ทีมของเราการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วอีกด้วย ทว่าล่าสุดทางออปต้าก็มีการเปิดเผยสถิติที่น่าสนใจออกมาซึ่งพบว่าการที่เราสามารถคว้าชัยชนะมาได้ตลอด 6 เกมดังกล่าวนั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างผลการแข่งขันที่เราเห็นกันออกมาเลยจริงๆเพราะที่จริงแล้วคู่แข่งของทางลิเวอร์พูลที่เราต้องพบในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นยากมากที่สุดถือเป็นอันดับที่ 2 ในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ เมื่อพวกเขามีการจัดเรตติ้งของทีมคู่แข่งแต่ละสโมสรในการแข่งขันถ้วยใบโตของยุโรปซึ่งพบว่าทีมที่มีงานหนักมากที่สุดตลอดการแข่งขันทั้ง 8 นัดก็คือทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงที่อยู่ที่เรตติ้งสูงถึง 92.4 แต่ลิเวอร์พูลของเราเองก็ไม่น้อยหน้าตามมาติดๆเป็นอันดับที่ 2 ที่เรตติ้ง 91.9 เท่ากันกับทางสปาร์ตาปราก ดังนั้นจากตัวเลขดังกล่าวนี้จึงสะท้อนให้เห็นเลยว่าการที่ทีมของเราสามารถจะคว้าชัยชนะมาได้ในการแข่งขันทุกนัดของเกมยุโรปฤดูกาลนี้ทั้งๆที่มันเป็นโปรแกรมที่ยากลำบากขนาดนั้นก็พิสูจน์ให้เห็นในตัวของมันเองอยู่แล้วว่าอาร์เนอร์ สล็อตและลูกทีมของเขาสามารถที่จะรีดเร้นผลงานการเล่นออกมาได้ดีมากเพียงใดกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของทีมเราซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นเอง หลังจากเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้และเจ้าตัวก็อยู่ในการเจรจาต่อรองสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรของเราอยู่ ล่าสุดทางรอยคีนอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาชี้ชัดเลยว่าการที่ทางซาร่ามีการดึงเชงเพื่อหวังจะได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดจากสโมสรของเขาไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใดและสมควรจะเป็นสิทธิ์ที่นักเตะสามารถจะทำได้เพราะทุกคนย่อมจะต้องมีความเห็นแก่ตัวเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับตัวของเขาเอง ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องถูกหรอกนะที่นักเตะต้องการจะได้อะไรแบบนั้นต้องไม่ลืมว่าตัวของซาร่าเองก็เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์และผู้เล่นก็ย่อมจะต้องมีความเห็นแก่ตัวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคีนกล่าว เขาจำเป็นจะต้องดูแลตัวของเขาเองดังนั้นเขาก็ต้องเจรจาเพื่อให้ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ ดังนั้นการที่เขาออกมาสื่อข่าวส่งความใดๆแบบที่เราได้เห็นกันผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรเลย หากสโมสรต้องการที่จะเซ็นสัญญากับเขาก็แค่ให้ตามที่ตัวของนักเตะต้องการก็แค่นั้นเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากเลยนะและคุณก็ต้องไม่ลืมว่าเขาเองก็มีตัวเลือกอยู่มากมาย แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เครดิตกับตัวของทางโมซาลาห์เลยก็คือเรื่องต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มันมีโอกาสที่จะทำให้ตัวของเขาเองไขว้เขวได้แต่เขากลับทำผลงานออกมาได้อย่างสุดยอดและยังคงแสดงให้เราได้เห็นว่านี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุด เห็นได้ชัดว่ากฎบอสแมนมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะดังนั้นคุณจึงสามารถใช้เรื่องนี้มาเป็นข้อเจรจาต่อรองได้พวกเขาจำเป็นจะต้องยื่นข้อเสนอให้คุณมากกว่าปกติคุณอาจจะร้องขอเพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกเพราะมันยังมีตัวเลือกให้คุณสามารถจะย้ายไปค้าแข้งที่ต่างแดนได้ด้วยซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกนำมาพิจารณารวมกัน ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นจากคนภายนอกอย่างทางรอยคีนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูคนในของเราอย่างทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปักหลังระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นระหว่างที่ไปจัดรายการ Stick to Football Podcast และทางคาราเกอร์ก็ยังคงแสดงความมั่นใจเลยว่าท้ายที่สุดแล้วตัวของทางซาร่าจะเลือกต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปและจะเป็นเงื่อนไขที่แฟนบอลน่าจะรับได้รวมไปถึงตัวของนักเตะด้วยสัญญาระยะยาว 2 ปีแทนที่จะเป็น 1 ปีอย่างที่มีรายงานข่าวกันออกมาก่อนหน้านี้ โดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมเองผมคิดว่าเขาควรจะอยู่กับทางสโมสรต่อไปด้วยเงื่อนไขด้านการเงินแบบเดิมที่ตัวเลข 300,000 กับอีก 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และสโมสรก็ยินดีที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขายาว 2 ปีด้วยคาลาเกอร์กล่าว ตอนแรกสโมสรอยากที่จะยื่นสัญญาให้กับเขาเพียงแค่1 ปีส่วนตัวของเขาเองก็อยากได้สัญญายาวที่ 3 ปีด้วยกัน ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่จากข้อมูลที่ผมพยายามจะไปสืบเสาะมาจากภายในสโมสรเองผมก็สามารถที่จะบอกกับพวกคุณได้อย่างตรงไปตรงมาเลยว่า มันกำลังมีการเจรจาพูดคุยกันอยู่นะ ทั้งนี้จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของตัวคาราเกอร์ก็จะเห็นได้ว่าท่าทีของเขาเองก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากก่อนหน้านี้เขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาตราหน้าซาร่าเลยว่าเป็นนักเตะที่เห็นแก่ตัวที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของตัวเองในตอนที่ทีมกำลังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์แบบนี้ แต่หลังจากเราได้เห็นฟอร์มการเล่นของตัวซาร่าที่ยังคงร้อนแรงมาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงระยะเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้แม้แต่กระทั่งตัวของคาราเกอร์เองก็ต้องออกมาพลิกลิ้นและแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางตรงกันข้ามด้วยการเร่งเร้าให้ทางสโมสรของเรายอมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้ตามที่ตัวของนักเตะต้องการนั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง หนึ่งในตำแหน่งที่ทีมของเรากำลังให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆก็คือในตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังจากทางแอนดรูโรเบอร์สันทำผลงาน drop ลงไปในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ส่วนทางคอสตาซิมิคัสเองก็มักจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงาน นั่นจึงทำให้ก่อนหน้านี้เราได้เห็นรายชื่อของนักเตะหลายต่อหลายคนที่มีชื่อเข้ามาพัวพันกับทีมของเราไม่ว่าจะเป็นทางแอนโทนีโรบินสันจากทางฟูแล่มหรือแม้กระทั่งทางมิลอสเคอร์เคสจากทางบอร์นมัธ แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราเองก็ได้ระบุออกมาว่าอีกหนึ่งชื่อที่น่าสนใจอย่างยิ่งซึ่งทีมของเราก็หมายปองอยากจะได้ลายเซ็นของเขามาครอบครองก็คือทางอัลฟองโซเดวิสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากค่ายเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง หลังจากเขาก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นตั้งแต่เจ้าตัวเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น และก็เป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาสามารถจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองได้ถึง 5 สมัย และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีก 1 สมัยในช่วงเวลาดังกล่าวข้างต้น อย่างไรก็ตามเจ้าตัวเองกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ และเดวิสก็ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ นั่นจึงทำให้เขาจะสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระเมื่อหมดสัญญาดังกล่าวข้างต้น ก่อนหน้านี้หนึ่งในทีมที่ก็แสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของเขาเข้ามาด้วยก็คือทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากทางรูเบนอาโมริมก็ต้องการนักเตะใหม่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพื่อไปแทนที่ทางลุคชอและไทเรลมาลาเซีย แม้กระนั้นมันกลับเป็นตัวของทางเดวิสเองที่ไม่ต้องการจะย้ายไปอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากเขาต้องการจะอยู่กับสโมสรที่มีโอกาสได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่า นั่นจึงทำให้ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราได้กลายมาเป็นทีมที่สมเหตุสมผลมากที่สุดที่จะเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของทางเดวิสสำหรับการย้ายมาโชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไป ไม่เพียงเท่านั้นสถานการณ์ก็ดูค่อนข้างจะเป็นใจเสียด้วยเพราะนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนี้เป็นต้นไปสโมสรในต่างแดนก็จะสามารถเดินหน้าการเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับเขาได้ซึ่งก็หมายความว่าลิเวอร์พูลของเราก็จะใช้ช่องทางดังกล่าวข้างต้นในการพูดคุยกับนักเตะได้โดยไม่ผิดกฎใดๆก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญากับเขาอย่างเป็นทางการต่อไปหลังจากเจ้าตัวหมดสัญญาในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ